เกิดมาเป็นคนทั้งที จงสร้างความดีฝากไว้ เป็นอนุสรณ์สืบทอดกันไป เกียรติศักดิ์จะมอบไว้แด่ตน บัลลังก์ บัลลังก์คนดี คนชั่วอยู่ใน
สวัสดีครับ นี่คือบัลลังก์คนดี รายการที่ขอเชิดชูผู้ทำดีมีแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมได้รับรู้ครับ ต่อเนื่องเรื่องราวความเสียสละกับชีวิตพระผู้ให้ หลวงพ่อเจ้าคุณพระโพธิรังสี แห่งวัดพระธาตุดอยสะเก็ด อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ กับผู้ดูประการงานพัฒนามากมายที่มีกับสังคม ไปพบกับเส้นทางชีวิตที่น่าจดจำ เดินตามพระธรรมคำสอนอย่างน่ายกย่องในตอนโพบุญหนุนดอยครับ
พระมหาพายัพ ฐิตปุญโญ กาวิยศ ได้รับพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในราชทินานามพระโพธิรังสี เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสะเก็ด เจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ด พระผู้มีผลงานที่ได้รับเชิดชูเกียรติมากมาย เจ้าสำนักเรียนดีเด่น ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อการศึกษา รางวัลนอมาเรื่องการสนับสนุนการศึกษาเด็กก่อนเกณฑ์จากยูเนสโก รางวัลเจ้าคณะอำเภอดีเด่นจากเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ รางวัลเสาเสมาธรรมจักรทองคำ สาขาการศึกษาศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การทำดีอีกมากมายที่ขอถวายเป็นพุทธบูชา
การที่ได้ เดินทางมาจากน่านแล้วก็มาพักที่วัดบุพารามแล้วก็ได้มาอยู่ที่นี่ ก็คือมาตาม ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ องค์ก่อนก็คือ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระเทพพิสุทธิคุณปัจจุบันที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอที่นี่ท่านได้ขออาตมามาเป็นครูสอนบาลีที่นี่ ตอนแรกก็คิดว่าจะมาเป็นครูสอนเฉยๆ พอหลวงพ่อมาอยู่หลวงพ่อก็ยื่นใบตาตั้งรักษาการเจ้าวาดให้เลยก็ตกใจเหมือนกันตอนแรก แต่เมื่อท่านไว้วางใจ ท่านเห็น ว่าเราที่จะพอมีความสามารถ แบ่งเบาภาระท่านได้ก็เลยมีความดีใจแล้วก็ตั้งใจ ทำงานสนองพระเดชพระคุณท่านจนถึงปัจจุบันวันนี้
อาตมาจะต้องออกไปธุดงค์แล้ว เพื่อไปโปรดเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ญาติโยมทั้งหลายไม่ต้องเป็นห่วงอาตมา
ท่านจะไปไหนล่ะครับ อยู่จังหวัดน่านเถอะครับ
สมัยเมื่อท่านอยู่วัดเมืองมาง อาตมาภาพก็เคยไปศึกษาพระอภิธรรม แล้วก็เคยสนทนาธรรมท่าน เมื่อท่านไปอยู่วัดลำเปิงอาตมาก็เคยไปปฏิบัติธรรมอยู่พักหนึ่งแล้วก็เคยไป เป็นองค์เทศเทศนาธรรม ในงานอยู่ปริวาสกรรมซึ่งหลวงพ่อก็ประทับใจในการที่จะมาเทศในคราวครั้งนั้นหลังจาก ทำภารกิจที่นี่ เสร็จแล้วก็คิดจะตั้งใจย้อนไปสู่การปฏิบัติธรรมอาจจะไปขอพึ่งพิงหลวงพ่อในการทบทวนวิปัสสนากรรมฐานแล้วถึงจะกลับมา อยู่แบบ เงียบๆโดยการปฏิบัติหน้าที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดแห่งนี้ต่อไป จนกว่าจะสิ้นอายุไข
บัลลังก์ บัลลังก์คนดี
หลวงพ่อเจ้าคุณเนี่ยนะครับได้มีโอกาสได้ออกธุดงค์ไปเหนือจรดใต้จนทำให้ได้เรียนรู้จากการศึกษาจากสิ่งที่สังเกต เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงมันจึงเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สะสมผสมความตั้งใจครับ
การปฏิบัติธุดงค์เป็น ปฏิปทาที่อาตมาชอบอยู่แล้วเพราะว่าเป็นองคุณอันพิเศษ เพื่อชำระกิเลสทางกายและจิตใจ ทุกปีเคยปฏิบัติธุดงค์แต่ตอนนั้นอธิษฐานไว้ว่าถ้าสอบได้เป็นปริญญาธรรมสี่ประโยค ก็จะ เดินธุดงค์ ตั้งแต่เหนือจรดใต้คือไปถึงสุไหงโกลก ที่จังหวัดนราธิวาส ก็ใช้เวลาในการปฏิบัติธุดงค์อยู่ประมาณสัก ร่วมสามเดือน
เออหลวงพี่ครับหลวงพี่ หลวงพี่ครับ เออ หลวงพี่ครับพวกเราไม่มีอะไรจะกินแล้วครับ
นี่โยมเก็บไว้ครอบครัวกินนะ
ระหว่างที่ไปปฏิบัติธุดงค์ก็ได้มีโอกาสได้รับฟังจากชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าชาวยวนอพยพ มาพักพิงอยู่ แถวบริเวณชายหาดเขาอยู่กันอย่างลำบากทีเดียว เด็กๆเนี่ยถูกแมลงวันกัด เป็นรูเป็นเลือด ไหลเยิ้มตามร่างกาย ก็เลยกลับมาแล้ววันต่อไปก็ได้ออกบิณฑบาตได้ยาได้ขนมก็จึงเหมารถไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนำไปแจกให้แก่ ชาวยวนอพยพ
กิจกรรมในวันนี้นะครับก็คือกิจกรรมการตักบาตรเทโวโรหณะนะครับซึ่งก็จะมีการจำลองพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ซึ่งอีกสักครู่เดียวนะครับก็จะมีภิกษุสามเณรนะครับเดินทางจากบันไดนาคกว่าสามร้อยขั้นเดินลงมานะครับ ภาพที่เราเห็นนะครับก็จะมีผู้สูงอายุแล้วก็จะมีเด็กๆนะครับที่เดินทางมาตั้งแต่เช้ามืดนะครับวันนี้ที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ยก็คือประมาณสักตีห้านะครับแต่ละคนก็จัดเตรียมข้าวของไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้งซึ่งในวันนี้นะครับเราก็ได้ทราบว่าหลังจากที่รับบาตรแล้วนะครับหลวงพ่อเจ้าคุณก็มีดำริให้เอา ข้าวของพวกนี้นะครับไปบริจาคให้น้ำท่วม สำหรับผู้ที่ประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมที่นครสวรรค์แล้วก็ที่กรุงเทพด้วยครับ
บรรยากาศที่วัดดอยสะเก็ดวันนี้ถือว่าเป็น
ยังจารึกอยู่ในดวงใจของเราทั้งหลาย
การร่วมบุญ
อยู่ตลอดเวลา
นะของพลังศรัทธาของ
เราจึงได้มาเคารพนบนอบสักการะบูชา
ของพี่น้องชาว พุทธ ที่ได้มาร่วมมือร่วมใจกันตามประเพณีเป็นการตักบาตรเทโวเป็นประเพณีที่
นำข้าวปลาอาหาร มาถวาย เป็นอาหารและบิณฑบาตแก่พระสงฆ์สามเณรในคราวครั้งนี้
พี่น้องประชาชนชาวพุทธเนี่ย ประพฤติปฏิบัติอยู่เป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว จะเห็นได้ว่าศรัทธาญาติโยมเนี่ย
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
สุดลูกหูลูกตานะคะซึ่งเป็นความศรัทธาที่พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือ
การทำความดีนั้น
เราจะเห็นได้ว่า
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เรามากันตั้งแต่ตีห้านะคะมีพี่น้องมานั่งรอ
ทรงตรัสสอนกำลังศรัทธาที่เราจะพึงกระทำได้
มีศรัทธาญาติโยมเป็นจำนวนมาก ท่านสามารถพัฒนาวัดของท่านให้ความร่วมมือกับทางราชการเป็นอย่างดีทุกครั้งที่ทางราชการ
ตามหิชั่นทังกาวิราธะ เมื่อเราทำบุญคราวใด
มีกิจ หรือมีเหตุจำเป็นที่จะต้องขอความร่วมมือ
พึงทำจิตใจให้แช่มชื่นเบิกบาน
จากคณะสงฆ์
ก่อนจะทำบุญสุนทรทาน
ทางวัดดอยสะเก็ดเนี่ยจะมีความพร้อมในเรื่องของสถานที่ก็ดีคณะสงฆ์ก็ดีที่จะ
ก็ทำจิตใจให้แจ่มใส
ร่วมบุญด้วยทุกครั้ง
ระหว่างประกอบกองบุญกองกุศลในคราวใด
เราเคยมีกิจกรรมใหญ่ๆที่วัดนี้หลายครั้งซึ่งใช้เวลาไม่มากนักแต่ท่านก็สามารถสนองทางราชการได้อย่างรวดเร็ว
ก็ทำจิตใจให้ชื่นชมโสมนัส เมื่อ
ตื่นตั้งแต่ ห้าโมง แล้วก็ชวนมาทำบุญที่ เอาไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาทำบุญค่ะ
ให้ น้องเขาเปิ้นรู้จักการแบ่งปันเนาะ ในการที่จะทำบุญเรื่องแล้วก็รักษาประเพณี นะในการที่เปิ้นปฏิบัติสืบกันมา ครับในโบราณกาลอย่างนี้ครับ
บิดามารดาเป็นผู้ชี้แนะแนวทาง
อยู่บ้านดอยสะเก็ดเนี่ย
ก็เป็นคนดีอะค่ะ
อาหารนี่เป็นสิ่งสำคัญของเราท่านทั้งหลาย
เป็นคนดี
จนถึงขณะนี้เนี่ยความยาวก็ประมาณสักเกือบกิโลนะครับแล้วก็จำนวนของคนที่มาทำบุญเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สามถึงสี่พันคนนะครับก็ตอนนี้เนี่ยก็เก้าโมงก็เป็นเวลาที่สายแล้วแต่ว่า จำนวนของชาวพุทธก็ยังคงเหนียวแน่นที่จะรอที่จะใส่บาตร
รู้จักค่ะ
เพราะว่าทำไมถึงรู้จักหลวงพ่อเจ้าคุณ
เคยมาเล่นดนตรีที่นี่ค่ะ
ขอถวาย
ทุกคนตั้งใจมาทำบุญเนี่ยนะถึงจะฮ้อนอย่างนี้ก็รอ ยิ่ง แดดฮ้อนก็ยิ่งได้บุญนักเนาะ <laughs> เจ้า
ก็ดีใจว่าคน รู้เข้าซึ้งถึงพระพุทธศาสนาเนาะเพราะว่า อย่างอย่างย้ายนี่นะคิดว่ามันใกล้เห็นภาวะน้ำท่วมภัยพิบัติโลกคนน่าจะหันเข้าสู่ทางธรรม
ท่านเจ้าคุณนะท่านเป็นคนที่ที่เป็นห่วงราษฎรท่านเป็นคนดีคนหนึ่งค่ะท่านเป็นท่านเจ้าคุณของวัดดอยสะเก็ดเป็นศูนย์รวมน้ำใจของศรัทธาวัดดอยสะเก็ดทุกคนเลยค่ะ
เพื่อพื้นแผ่นดิน บัลลังก์บัลลังก์คนดี บัลลังก์บัลลังก์คนดี
ชีวิตของพระผู้ให้หัวใจสิงห์คือสิ่งที่ทำให้หลวงพ่อเจ้าคุณฝึกฝนการทำงานมาโดยตลอดแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ความตั้งใจในเส้นทางธรรมเปลี่ยนแปลงไปได้แม้แต่น้อยเลยครับ
คนดีนั้นอยู่บนบัลลังก์
ระหว่างที่ไปปฏิบัติธุดงค์อยู่ที่จังหวัดปัตตานี ก็ เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โตอาจอาสภะมหาเถระ เจ้าอาวาสวัดยุวราชรังสิตท่านก็ได้นำพระสงฆ์ และแม่ชีเป็นโครงการธรรมยาตราไปสู่ยัง ภาคใต้ อาตมาก็เลยมีโอกาสช่วงนั้นได้เข้าไป ร่วมปฏิบัติกับท่านด้วยไปฟังเทศน์ฟังธรรม เย็นๆท่านประกาศตลอดเวลาว่าถ้าพระองค์ไหนอยากจะเป็นศิษย์ของท่าน ก็ให้สมัครเป็นพระใจสิงห์พระใจสิงห์ก็คือ มีสัญญาไว้ว่าสัญญาใจไว้ว่าหนึ่งจะต้องไม่สึก สองจะต้องตั้งใจปฏิบัติธรรม สามจะต้องตั้งใจศึกษา สี่ถ้าหากว่าอยู่เจริญรุ่งเรืองต่อไปก็ต้องให้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อบวรพุทธศาสนาแม้จะมีปัญหาอะไรก็ให้อดทนต่อสู้เปรียบเสมือน พญาราชสีห์ที่มีความ อดทน
หลวงพี่นิมนต์ครับ หลวงพี่ แลหน้าตา มันซีดเซียวปากซีดเลยอ่ะแลไม่ค่อยจะสบายไม่ค่อยดีเลยอ่ะไปหาหมอเช็คหน่อยดีไหมครับ
อาตมาก็ว่าจะกลับจังหวัดน่านอยู่เหมือนกันโยม
ครับ
ช่วงนี้ร่างกายอาตมาไม่ค่อยแข็งแรงเลย
ครับ
ป๋า จะเอาไงกันดี
ตอนป่วยอยู่ที่เวกอาสมนั้น มันเจ็บที่บั้นเอวว่าเออถ้าอยู่ที่นี่ก็คงลำบากเพราะไม่มีพี่มีน้องต้องผ่าตัดก็เลยกลับไปที่จังหวัดน่านเพื่อทำการ ผ่าตัดรักษานิ่วในไตในขณะเดียวกันระหว่างที่รักษานิ่วในไตโรคกระเพาะก็กำเริบมาพอดีเลย เลือดตกอยู่เป็นเวลาสิบเอ็ดวันเกือบแย่ตอนนั้นป่วยกายไม่เป็นไรใจเราอย่าป่วยก็แล้วกัน เราต้องต้องทำใจให้เข้มแข็งต้องทำงานให้เป็นประโยชน์ใช้วันเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองให้เป็นประโยชน์แก่สังคมแก่พุทธศาสนาเท่าที่จะทำได้ฉะนั้นจึงไม่ท้อถอยเอาความดีสู้กับ โรค <laughs> เอาความดีรักษาโรคก็พออยู่ได้พอบางทีก็ มันใจสู้ก็เลยโรค บางทีโรคมันก็แพ้ใจได้เหมือนกันเจริญพร
ถ้าพระสงฆ์ดี มีจริยวัตรอันงดงามนะ เป็นที่เคารพเลื่อมใสของศรัทธาญาติโยม ก็สามารถที่จะดึงดูดศรัทธาเข้ามาในพระบวรศาสนาเพราะว่าพระคุณเจ้ารูปนี้เป็นพระคุณเจ้าที่มี หาธรรมะเทระอันปละน้อยนะ มาอบรมสั่งสอนทุกทุกศีล นะจะมีมีอาหารใจกลับไปทุกทุกคนนะไม่เหมือนที่อื่นนะครับนี่ครับ
ท่านเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเป็นคนที่มีเมตตาสูงอย่างเช่นกรณีที่ญาติของอาจารย์นะคะ เอาคุณแม่ไปที่โรงพยาบาลทีนี้ไม่มีเงินท่านก็เรียกมาเรียกมาพบก็ให้เงินนะคะ แล้วก็เวลามีงานศพท่านก็จะ ไปเป็นเจ้าภาพไปเป็นเจ้าภาพรับเป็นเจ้าภาพ สวดเจ้าภาพกันเทศเจ้าภาพอะไรหลายๆอย่าง
ปิดทองแผ่นแล้วก็ปิดทองคำเป็นทองคำเปลว ดูจะให้มีความสง่ามีความสวยงามมากขึ้น องค์เดิมจริงๆก็สร้างมาตั้งแต่หลังพุทธกาลนิดๆหลังจากที่พระองค์ทรงนำพระเกศาธาตุมามอบให้พญานาคตรงนี้ พญานาคก็เลยเอาหินมาก่อเป็นเจดีย์ ต่อมาชาวบ้านก็มาเห็นเจดีย์ ก็ ว่าเป็นอะไรเนาะก็เลยกลับไปก็เลยไปฝัน ก็เลยพากันมาก่อเป็นเจดีย์ขึ้น ต่อมาครูบาเก๋ ท่านได้จาริกธุดงค์มาปรากฏที่นี่ท่านก็มีนิมิตสอดคล้องต้องกันกับที่ญาติชาวบ้านครูบาเก๋ก็เลยอธิษฐานจิตสร้างเป็นเจดีย์แล้วก็สถาปนาวัดนี้ขึ้นโดยเรียกชื่อว่าดอย เส้นเกตหรือดอยสละเกตจำทำนองนี้ต่อมาก็มาเพี้ยนเป็นดอยสะเก็ด วัดนี้ก็เลยมีเจดีย์เป็นแห่งแรกที่เป็นปูชนียสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะเป็นที่บรรจุพระเกศาธาตุคือผมของพระพุทธเจ้า ต้นโพสองต้นในต้นนี้ได้มาจากพุทธคยา คุณพงพันธ์พรมขัดแก้วสมัยก็เป็นอุปทูตอยู่ประเทศอินเดีย เขาได้ขอหน่อต้นโพมา ก็ต่อมาอีกต้นหนึ่งก็คุณพงพันธ์พรมขัดแก้วเช่นเดียวกันไปอยู่ที่ประเทศศรีลังกาไปเป็นอุปทูตเช่นเดียวกันก็ได้ขอต้นศรีมหาโพธิ์จากศรีลังกามาปลูก ไปค้นพบเกี่ยวกับเรื่องประวัติของพระเจ้าอโศกมหาราชที่ท่านได้นำนมสดมารดถวายต้นโพแล้วก็ได้แนวคิดจากอาจารย์ประจักษ์สิริวโนเจ้าของสำนักปฏิบัติธรรมตานางเลียนาง ถ้าให้คำแนะนำว่าน่าจะเอานมสดมาลดนะเพื่อจะได้โตไว สมาก็เลยเอามาลดก็เห็นว่าเออโตไวจริงๆก็เลยจัดประเพณีขึ้นเป็นประเพณีแห่นมสดลดถวายต้นศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็น งานประเพณีสำคัญของอำเภอดอยสะเก็ดในทุกปีในวันวิสาขบูชาก็จะมีการแห่นมสดเป็นขบวนทั้งสิบสี่ตำบล แล้วก็พาเอานมสดมารดต้นถวายต้นศรีมหาโพธิ์ เว้นความชั่ว ประกอบความดี มีใจบริสุทธิ์ ฉะนั้นเรา บวชในพุทธศาสนาเนี่ย เมื่อเราเว้นสิ่งที่เป็นความชั่วความไม่ดีแล้วก็พยายามสร้างความดีมีจิตใจบริสุทธิ์แล้วก็สามารถถึงความวิมุตติคือหลุดพ้นจาก ความ โลภโกรธหลงสามารถลด ความทะยานอยาก ความตัณหาต่างๆได้เมื่อเราดับตัณหาเสียได้เมื่อนั้นก็เราก็สามารถดับความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราได้ เราจะสามารถ รู้ทั่วถึงธรรมของพระพุทธเจ้าได้ก็ด้วยความตั้งใจปฏิบัติศึกษาเรียนรู้แล้วก็ต้องปฏิบัติก็นำมาสอนตัวเองพิจารณาตัวเองเมื่อพิจารณาตัวเองดีแล้วก็นำเอาประทีปแก้วคำสอนของพระพุทธเจ้าไปแนะนำพร่ำสอนให้บุคคลอื่นการที่เราจะ สามารถบรรลุธรรมไม่ถึงอรหันต์ไม่ถึงอริยะบุคคลแต่เราพยายามทำให้เราดีที่สุดเท่าที่เราจะดีได้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า
กว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมากับชีวิตที่ถวายเป็นพุทธบูชา ดำรงสืบทอดพระธรรมคำสอนเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นกิจวัตร ชีวิตหลวงพ่อเจ้าคุณที่หมายมุ่งผดุงพระธรรมคำสอนตลอดมาต้องศึกษาปัญหาสารพัดต้องรวดเร็วเร่งรัดงานทั้งหลายต้องริเริ่มหลายแบบให้แยบคายทุ่มใจกายสุดชีวิตพินิจงาน
กลับมาพบกับยอดพระดีล้นเหลือเหนือยอดดอยอำเภอดอยสะเก็ดกันได้ใหม่ในบัลลังก์คนดีวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
วัฏจักรย่อมมีอดีต ปัจจุบัน อนาคต ผลัดเปลี่ยนหมุนไปอยู่อย่างนั้น ปัจจุบันวันนี้ คืออดีตของวันพรุ่งนี้ ซึ่งวันพรุ่งนี้ ก็คืออนาคตของปัจจุบันในวันนี้นั่นเอง